สวัสดีค่ะ วันนี้ Pantry Pat มาชวนเพื่อนๆทำน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรโบราณนะคะ สูตรนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สูตรยืนทานนะคะ แต่เป็นสูตรยืนรอนานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรทำขายนะคะ ขายมาแล้วกว่า สามสิบ ปี รับรองว่าขายดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนำไปลองทำกันดูนะคะ พร้อมกับเทคนิคการทอดลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ ให้กรอบนอกนุ่มใน กรอบทนนานนะคะ สามารถดูได้ท้ายคลิปเลยค่ะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะก็คือเริ่มจากนำมะขามเปียกนะคะ ห้าสิบ กรัม แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ สองร้อย กรัม เราก็จะบีบจนกว่าเนื้อมะขามเนี่ยจะกลายเป็นน้ำนะคะ ให้ได้น้ำมะขามเปียกออกมาค่ะ จากนั้นก็นำมากรองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตั้งน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เคี่ยวไฟอ่อนค่อนไปกลาง จนกว่าจะได้ฟองปุดๆแบบนี้นะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ให้ตัวน้ำตาลนะคะ ค่อยๆข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แพทก็จะใส่น้ำมะขามเปียกที่คั้นเอาไว้ลงไปเลยค่ะ เราจะเคี่ยวนะคะ จนกว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยจะมีกลิ่นที่จางลง แล้วก็เข้ากับกลิ่นของน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บ ระหว่างที่เคี่ยวนะคะ เราก็จะคอยช้อนฟองที่เป็นฟองขุ่นๆด้านบนออกให้หมดนะคะ เพื่อที่ซอสของเรานะคะ น้ำจิ้มของเราเนี่ยจะยังมีสีที่ใสน่ารับประทานค่ะ พอเราช้อนฟองนะคะ จนกว่าไม่มีฟองขุ่นๆลอยขึ้นมาแล้ว เราก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเคี่ยวตัวน้ำมะขาม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ จนกว่าเขาเนี่ยจะเริ่มข้นหนืดขึ้นมา โดยที่ระหว่างที่เคี่ยวนะคะ เราก็จะเติมกระเทียมดอง แล้วก็น้ำกระเทียมดองลงไปด้วยค่ะ โดยเนื้อกระเทียมดองนะคะ แพทก็จะใส่เป็นหัวเนี่ยลงไปสองหัว แล้วก็อีกหนึ่งหัว เราจะนำมาสับให้ละเอียด ผสมลงไปในน้ำจิ้มเลยค่ะ ระยะเวลาในการเคี่ยวน้ำจิ้มทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ สังเกตที่ซอสนะคะ ก็จะมีฟองแบบนี้ แล้วก็เคลือบตัวช้อนได้นะคะ ตัวน้ำซอสเนี่ยค่อยๆไหลลงมาช้าๆ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ จะไม่เคี่ยวจนกว่าซอสของเราจะข้นเกินไปนะคะ เพราะเวลาที่เรารอให้เย็นแล้วเนี่ย ตัวน้ำจิ้มหรือซอสของเราเนี่ยก็จะข้นขึ้นอีกค่ะ แล้วก็ใส่พริกจินดาตำนะคะ จะใส่ไม่เยอะมาก เพราะว่าตัวพริกจินดาเนี่ยจะมีรสชาติเผ็ดนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่เยอะเนี่ยก็จะมีความเผ็ดจัดขึ้นมา ให้ค่อยๆใส่ทีละน้อยแล้วชิมรสดูค่ะ หลังจากที่เรายกลงจากเตานะคะ แพทก็จะใส่ผักชีทั้งต้นนะคะ ที่สับพอประมาณนะคะ ส่วนรากเนี่ยเราก็จะสับให้ละเอียด ใช้ทั้งหมดประมาณหนึ่งกำมือค่ะ ตัวผักชีเนี่ยเป็นวัตถุดิบสำคัญมากๆนะคะ รวมถึงกระเทียมดองด้วย ที่จะดันรสชาติของน้ำจิ้มของเราให้หอม แล้วก็อร่อยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ตามด้วยพริกขั่วนะคะ เป็นพริกแห้งคั่วที่เราคั่วเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็สามารถใส่ตามความชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นของเรานะคะ จะทานกับลูกชิ้นปิ้งหรือว่าลูกชิ้นทอดนะคะ ก็อร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวาน มีเผ็ดหอมกลิ่นพริกและผักชีนะคะ รับรองว่าถ้าเพื่อนๆได้ทำเนี่ยจะติดใจมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะ แพทก็จะมาแนะนำวิธีการทอดลูกชิ้นปลาระเบิดให้กรอบนอกนุ่มในกรอบทนนานนะคะ หลักๆนะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งกระทะไฟอ่อนนะคะ ให้น้ำมันเนี่ยท่วมได้ประมาณครึ่งกระทะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราใส่ลูกชิ้นปลาของเราลงไปขณะที่ไฟเนี่ยยังไม่ทันได้ร้อนจัดนะคะ ให้ไฟเนี่ยร้อนกลางๆในระดับหนึ่งค่ะ พอเราใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ ก็จะใช้ไฟอ่อนในการทอด เพราะว่าตัวลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ เขาจะมีเนื้อที่แน่น ด้านในนะคะ จะมีความหนาแล้วก็แน่นมากๆ แพทก็จะใช้กระชอนนะคะ ในการกดแล้วก็ขยี้ตัวลูกชิ้นของเรานะคะ ให้เขาเนี่ยได้รับน้ำมันนะคะ จากข้างล่าง แล้วก็ข้างนอกเนี่ยให้ทั่วนะคะ ไปถึงข้างใน จนเนื้อปลาด้านในนะคะ ค่อยๆกลวงลงเหมือนกับวิธีการทำไข่นกกระทาทอดนะคะ หรือว่าขนมไข่เต่าทอดนั่นเอง นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้ลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ยเป็นลูกชิ้นยืนรอนานมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากว่าที่เขาจะกรอบนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้รับประทานแบบที่ทอดแบบนี้นะคะ เนื้อก็จะกรอบนอกนุ่มใน จะไม่ได้นุ่มไปทั้งชิ้นเหมือนที่เราทอดแบบเร็วๆนะคะ ดังนั้นนะคะ ร้านที่ป้าสะใภ้ของแพทเนี่ยขาย ก็จะทอดตัวลูกชิ้นนะคะ เอาไว้ก่อน ก่อนที่จะขายจริงนะคะ เป็นการทำให้เขาเนี่ยสุกจากด้านในมาได้ส่วนหนึ่งหรือว่าครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะทอดจนกว่าจะกรอบ พอเวลาที่ลูกค้ามานะคะ เราก็จะนำไปอุ่นหรือว่าทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยการที่เราทอดตอนที่ใกล้จะเสิร์ฟลูกค้านะคะ เราก็จะเร่งไฟให้แรงขึ้นมาเพื่อรีดน้ำมันออกค่ะ เราก็จะใช้ที่คีบนะคะ เป็นตัวดูว่าลูกชิ้นของเราเนี่ยกรอบได้ที่แล้วหรือยัง โดยการลองบีบนะคะ หรือว่าเคาะที่ตัวลูกชิ้นดู ถ้าเกิดบีบแล้วเขามีความกรอบและแข็ง หรือเวลาเคาะเนี่ยมีความก้องนะคะ ไม่นุ่มหรือว่ายวบลงไปก็แปลว่าใช้ได้ค่ะ ถ้าบีบไปแล้วเนี่ยยังนุ่มๆนิ่มๆอยู่นะคะ แปลว่ายังต้องทอดต่ออีกนิดนึงค่ะ หลักของการทอดนะคะ ก็คือเราจะไม่ใช้ไฟแรงในการทอดตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยจะกรอบแต่ด้านนอกนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยจะยังแน่นแล้วก็ยังไม่สุกดีค่ะ ระหว่างทอดนะคะ แพทก็จะใส่หมูยอทอด แล้วก็ใส่ตัวลูกชิ้นเต้าหู้นะคะ ลงไปทอดพร้อมกัน ก็คือจะทอดตอนที่ลูกชิ้นของเรานะคะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ก็จะนำลูกชิ้นแบบอื่นๆเนี่ยลงไปทอด แล้วก็นำขึ้นมาพร้อมกันรอรับประทานได้เลยค่ะ เราก็จัดจานเสิร์ฟนะคะ รับประทานคู่กับผักแตงกวา ผักสลัด หรือว่าผักชีนะคะ ก็จะอร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ